การกุมยังยืนสะอาดเดินก็ไม่ที่แจงนั่งภาวนาในที่แจงเดินก็แจงเดินก็สว่างแจ่มใสน้ไม่หนาวมากเกินไปอยู่กวาดกอ็อยู่รุกขมูลไะ ลุกขมมนเลยใช่ไจะต้องแบบกดทับให้บดทลุกขโมนยู่รถมากงในวัดเราตรงไหนก็รุ่นตรมตรงไหนก็วิเวก,กแต่ย่งดีด้วเลมนกันยกกวัดอยู่รุกขโมน ในดประโยชน์ประโยชน์ทั้งยังไงมีามมามการตื่นโดยเสมอการหลับน้อยตื่นหาัพร่อนนอนดมไม้หนักเลยไมโอการที่จะง่วงอยากหลับจากนอนมันอยู่ในกุฏินี้ พระพุทธเจ้าเสนอเสรนอยกย่องการอยู่มไม่มาเพราะพระพุทธเจ้าในตัละรู้รู้แจ้งในกติธรรมที่เป็นทำเครื่องขัดเก้าทำลายยืดพระพุทธเจ้าก็คนพบทำให้แจง้ง ในสถานที่ไปรวมมายนั้นยังว่าการสวยหายูยรุก,กรมูลดูมากให้พากันสนใจอย่าพาก,ก็พากันอุดอู้ข้หลังอยงภายในกุติ ถหากว่าอยู่รกขมูลนม่นมีประโยชน์มากพระพุทธเจ้าท่านทรงสนสนอและไม่ทรงสองสนเอาไว้ให้พากันใั้หาสถานที่เรียกว่าอยู่รกขมูลกุติก็เฉพาะที่กันแดดกันฝนเท่านั้น ในเมื่อไม่มีแดดไม่มีฝนเราก็ไม่ควรที่จะสนใจในกุฏิจนเกินไปเดือนสว่างเดือนหงายอยู่รักภมูลยล้วจึงจะเห็นานิสงเป็นสุข่าเป็นสุขอย่างนี้พระสวสดอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้โรหาหงาอยู่รักมูล อยู่โลกนุญนดีอยู่โลกกนุนพระเสริฐความรู้ความเห็นมันท้อเกิดขึ้นว่าเป็นของดีเป็นของประเสริฐไม่ใช่ว่าได้ย,ยินระพเทธเจ้าหรือได้ย,ยินครูบาอาจารย์ท่านตรท่านพูดก็ว่านี่ดีไปตามกันนั้นมันดีนี่มแบบ มันไม่ใช่ของแท้กลายเป็นของเทียมไปตรงไหนก็นั่งได้ตรงไหนก็นอนได้ค้นหินตรงไหนก็สะอาดต่าเสือเล่นน้อยพักก็เกา่าเป,ป็ปูกน็นั่งนอนไม่ต้องยาวสุดก็ของเราเองนอนเพื่อโซาความสุขเพราะการนอน ชีวิตนักบวชสวยนาคความสุขเาการนอนไม่มีโอกาสที่จะพบความสุขได้ไมีแต่จะพบความทุกข์ความก,กานะังวลกังวเพราะความสวยห้าความสุขกับความการนอน เกศมันก็แสวงหาโอกาสของมันขณะที่เรานอนอนั้นเจมพากันอยู่อย่างเตินไหนมาเป็นการปิดเป็นการกันโอกาสของเกศเที่มันจะเข้ามากูนจิตกวนใจไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องสกัด ไม,ไม่มีอะไรที่จะเป็นทรำรเครื่องเปล่าเครื่องกำจัดสิ่งกวนใจมีแต่ข้อปฏิบัติมีแต่ธรรมะมีแต่ความภาคความเพียรเท่านั้นที <c oughs> ่จกันเอาทร,รม,มาเป็นทรำรเครื่องกำจัดทรมเครื่องเปล่ปาเปล่าชีวิตการบวชเรียนจะราบรื่น รมยินเป็นสุขถ้าบ่กสนใจในการหลับการนอนมากไม่สนใจในการทำใจให้ตื่นอยู่กระทำชีวิตการบวชการเลียงจะไม่หลาบลร่งจะงพบความสุขอันแท้จริงของชีวิตการบวชหน้าที่ของนักบวชมีหน้าที่กำจัดเศนน้ำ ที่มันคอยเสียบคอยแทงอยู่ในจิตในใจของเรานี่อันนี้เป็นหน้าที่ของนักบวชอะไรที่มันเป็นข้าศึกอะไรที่มันเป็นเส้นเป็นน้ำเอาสิ่งน,นั่นมาศึกษา มาพิจารณาให้มากในเมื่อเราศึกษาพิจารณาเขาให้มากพอแล้วที่เคยเป็นเส่นน้ำเป็นคาศึกก็ไม่เป็นเส่นน้ำไม่เป็นคาศึกกใจอีกต่อไป ที่มันเป็นเส้นน้ำเป็นคาสศึกเพราะใจของเราไม่ทราบชาัดตามสภาพตามความเป็นจริงของเขาใจของเราทราบชาัดตามสภาพตามความเป็นจริงของสิ่งที่เป็น่าสศึกกใจสิ่งนั้นๆจะไม่เป็นคาสศึกแ่ใจของเราอีกต่อไป พระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่องปัญญามากปัญญาประเสริฐในโลกปัญญารัตนะโลอยโลเกปัญญารัตนางโลเกปัญญาเป็นรัตนะปัญญาประเสริฐที่สุดในโลกการที่จะแจ่มแจ้ง สิ่งที่เป็นค่าศึกจใจต้องอาศัยสติต้องอาศัยปัญญาการหาทรัพย์ภายนอกคนโง่หาทรัพย์ไม่ได้การหาทรัพย์าาภายในก็ต้องอาศัยสติปัญญาเหมือนกัน ปัญญาจะเกิดปัญญาจะมีแจ่าแจ้งขึ้นต้องอาศัยการศึกษาการพิจารณาม,มากไม่มีอะไรที่จะเป็นข้าศึกใจรูปก,ก็เป็นข้าศึกใจเสียงก็เป็นข้าศึกใจกลิ่นก็เป็นข้าศึกใจรสก็เป็นข้าศึกใจการสัมผัสถูกต้องก็เป็นข้าศึกใจ คำว่าสัมรวมให้สัมรวมตามองรูปก็ให้มีสติสัมรวมหูฟังเสียงก็ให้มีสติสัมรวมจมูกสัมผัสกลิ่นก็ให้มีสติสัมรวมเริมสัมผัสรสก็ให้มีสติสํะรวมกายมีการสัมผัสถูกต้องทางกายก็ให้มีสติสัมรวมทางใจ มีการเกี่ยวข้องกับอารมณ์ก็ให้มีสติในการเกี่ยวข้องกับอารมณ์นั่นนี่ลักษณะของการสมบรวมก็คือมีสติประจําจิตประจำใจของเรานั่นเองทําไมจึงต้องทําวมตาทําไมจึงต้องสําวมหูทําไมจึงต้องสํวมจมูกทําไมจึงต้องทํวมลิ้นทําไมจึงต้องสํวมกาย ทำไมจึงต้องสำรวมใจถ้าหากว่าไม่สำรวมไม่มีสติในการมองไม่มีสติในการฟังไม่มีสติในการลิบรถไม่มีสติในการสัมผัสถูกต้องสิ่งที่มาสัมผัสถูกต้องนั้นละ่ะจะก,กลายกลายเป็นข้าสึกขึ้นมากลายเป็นสิ่งที่มารบกวนจิตใจ กลายเป็นสิ่งที่จะมากวนจิตใจของเราไม่ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตของนักบวชนักบวชต้องมีความสำรวมให้มากสำรวมในตาเรามองอะไรท่านให้มองอย่างระมัดระวังสำรวมหูหูฟังอะไรให้ฟังอย่างระมัดระวังสำรวมจมูก จมูกสัมผัสกลิ่นก็ให้มีความระมัดระวังสรวมเล่นเป็นสัมผัสรสก็ให้มีความระมัดระวังสรวมในกายไม่ให้ถูกต้องสิ่งที่เป็นคาสึกใจต้องมีความสำรวมให้มากคำว่าศีลศีลก็คือสำรวมเหล่านี้เองอินทรีสังวรศีลอินทรีห้าก็คือตา หูจมูกวิ่นไกลอันนี้เป็นอินทรีย์ห้าสำรวมให้ดีในเมื่อเราสำรวมไว้ดีแล้วสิ่งที่มาสัมผัสถูกต้องก็ไม่เป็นคาสึกแก่ใจเราเรามีสติในขณะที่มองรูปรูปทั้งหลายตั้งแต่สีตั้งแต่เบื้องบนเบือเบ้องต่ำเบื้องต่ำขึ้นเบื้องบนนี่มีหนังห่อไว้ นังหออะไรเล่านังหอเนื้อในเนื้อนั่นก็อิ่มเอิบโดยน้ำเลือดน้ำเลงน้ำเงือ่อิอ่มเอิบชุ่มอยู่แล้วภายทีนชุ่มยู่ในเนื้อนั่นเป็นอย่างไงภายในเนื้อเข้าไปมีกระดูกกระดูกเป็นยังไงภายในนนกกระดูกข้ามามีเส้นมีเอ็นเยื่นี่สภาพของรูปที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างนี้ ภายนอกก็มีคนมีผมไม่คนผมเป็นยังไงาหากว่าเรามีสตินี่ผมมันก็เหมือนกหญ้าดีๆนี่งอกยาออกงอกจากแผ่นดินเป็นยังไงผมงอกออกจากศีรัะของคนของสัตว์ก็เป็นอย่างนั้นมีรากลึกลงไปแล้วก็มีอาหารที่จะรอเลี้ยงจึงมีความเคยงอกน้มอาหารที่จะเญ่ เป็นเครื่องรอเลียงให้ผมและขนเจริญงอกงามก็หมายถึงสิ่งที่ชุ่มอยู่ภายในหนังของเรานี้เองดถ,ถึงกงลิ่นในเมื่อมันมีการไหลซึมออกมามันก็เป็นกลิ่นที่เห <c oughs> ม็นนี่ <c oughs> จึงวาตาสัมผัสรูปต้อให้มีสติในการสัมผัสในการมองให้มีสติมีความสวมใจของเราไห้ถ้าเราไม่มีสติ ใจของเราก็จะเป็นอย่างชาวโลกเขาทั่วไปเห็นรูปดีก็เกิดความรักเกิดความคร่เกิดความพอใจขึ้นมานี่คือค่าศึกไม่ใช่สค่าแอาศึไม่ใช่สิ่งอื่นเพียงค่าศึกไอ้คำว่าค่าศึกอะไรผมหรือเป็นค่าศึกขนหรือเป็นค่าศึกนี่รูปเสียงกลิ่นรสหรือเป็นค่าศึกอันนี้ไม่ใช่ค่าศึกอันนี้เป็นธรรม เป็นธรรมะธรรมะคือมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงและก็มีการสลายตัวธรรมะคือมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีการสลายไปเยาวรูปใดๆทั้งหมดมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีการสลายไปทั้งนั้นที่ว่าค้าเึือค่าเึือค่าเสือก็คือใจของเราที่ไม่มีสติใจของเราที่ไม่มีความสงบ นี่อันนี้เป็นคาสึกใจใจอย่างมากนี่ในเมื่ออันนี้เป็นคาสึกแล้วมันก็เป็นเหตุให้การเกิดเป็นคาสึกเพิ่มขึ้นนี่อันนี้เป็นเชื้อไฟอยู่แล้วมันก็ในเมื่อมีการได้เชื้อมันก็จะไปลุกเลยไอ้ไอ้ลามรู้ว่าลุกมากเป็นเปลวเป็นไฟขึ้นมากใจของเราก็เหมือนกันใจที่นี้ไม่สมัยนีสติอันนั้นเป็นคาสึกใจ และที่นี่ใจในในที่ไม่มีสติมันหาสิ่งอะไรต่ออะไรมาเป็นเชื้อให้ใจกำเริบนี่จึงให้พากันระมัดระวังใจรูปเสียงกิรลดทั้งหลายเขาเป็นธรรมนี่ชาติความเกิดก็คือรูปเกิดชราความแก่ก็คือรูปแก่บรณะคือความตายก็คือรูปตายพระพุทธ้าท่านรู้แจกระเรียสจรรม ท่านก็รู้แจ้งในชาติความเกิดชาติความแก่วรรณะความตายอันนี้เองว่าเป็นสัจธรรมของจริงนี่มีเวไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนอะไรทั้งนั้นเพียงแต่ว่าธาตุรวมกันแล้วก็สลายไปเพียงแต่ธาตุรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็สลายไปที่เรียกเป็นคนเป็นสัตว์เราสมมติกันนี่เราสมมติธาตุที่รวมกันแล้วก็สลายไป ยังว่ารูปที่เรามองอันนั้นเป็นธรรมะรวมความแล้วเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีการรวมกันแล้วเราสมมุติว่าเป็นคนเป็นสัตว์นี่เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเฉพาะสมมุติเท่านั้นแต่ความจริงมันไม่เป็นมันจะเป็นอย่างไรลูกใดเกิดขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงลูกใดๆเกิดขึ้นมาแล้วก็สลายตัวมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราสมมติกัน นี่ความจริงเขาเป็นอย่างไรเขาก็เป็นอย่างนั้นนี่จึงว่าสัจธรรมจริงเสมอต้นจริงเสมอปลายอนาคตจะนานยาวไปสักขนาดไหนเพียงไรก็ช่างสัจธรรมอันก็นี่ก็จะทรงเป็นสัจธรรมของจริงไปตลอดกาลไม่มีการเปลี่ยนแปลงใครจะสมมุติว่าเป็นคนเขาก็ไม่สนใครจะสมมติว่าเป็นสัตว์เขาก็ไม่สน,สเ,น,รรเ,ขสนเขามีหน้าที่เกิดแล้วก็เปลี่ยนแปลง และไปและสลายตัวในที่สุดนี่จึงว่าจะทมเป็นอย่างนี้การมองรูปสัมผัสรูปให้มองโดยสติให้มองด้วยปัญญาในเมื่อเรามองโดยสติมองด้วยปัญญารูปทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องอันนั้นคือธรรมะเสียงทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องรุ่นแล้วแต่เป็นธรรมะกลิ่นทั้งหลายรุ่นแต่เป็นธรรมะควาสิ่งที่มาถูกต้องท้งกายล้วนแล้วแต่เป็นธรรมทางนั้น อารมณ์ทั้งหลายก็เป็นธรรมคือมีความเกิดขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปเ่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาแล้วก็สลายไปนี่มันเป็นอย่างนี้จึงให้พากันมีความสํารวม,มในเมื่อมีความสํมรวมดีแล้วใจของเราที่มีสติสํมรวมใจดีแล้วใจอันนี้ลหละเป็นนักบวชใจอันนี้ลหละเป็นสมณะใจอันนี้แหละเป็นพระเป็นเนนขึ้นมา ้าหากว่าเราไม่มีการสบวมใจใจอันนี้มันเป็นใจโจรเนี่ยกระโจนไปใส่รูปกระโจนไปใส่เสียงกระโจนไปใส่ลาบกระโจนไปใส่ยศกระโจนไปสนเสริญกระโจนไปอย่างคนโลกเขาเป็นนี่นักบวชยาปล่อยให้เป็นโจรอย่าให้เป็นผู้ร้ายต้องให้เป็นสมณะคือผู้ที่มีจิตใจสงบ เป็นสมณะคือผู้ที่มีจิตใจงดงามเป็นภูณสมณะคือปีจิตใจที่มีความสำรวมไว้ดีแล้วนี่สมณะใจมีแต่ใจเท่านั้นแะเป็นนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โกนผมนุ่งเหลืองแล้วเป็นสมณะเป็นที่ใจนี่ให้พากันทำจิตทำใจของเราให้เข้าถึงความสงบเข้าถึงความ เอ,เ,อเป็นสมณะในเมตใจของเราเข้าถึงความสงบเข้าถึงความเป็นสมณะแล้วเรานี่ละเรียกว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสายอย่างสมบูรณ์สาวกของพระพุทธเจ้าก็คือผู้ที่รู้แจ้งในสัจธรรมของจริงนั่นเองถ้าหากว่าเรายังลุลมหลงโวเมาในของกองเกิดกองแก่ขกองตายนี่เรียกว่าเราไม่รู้แจ้งในสัจธรรมเราจะ เราเป็นนักบวชก็เป็นนักบวชนอกศาสนาคือไม่เป็นไม่เข้าถึงความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองให้พากันแต่งให้พากันแก้ไขเราให้เข้าถึงความเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าให้สมบูรณ์เสียนี่การที่ประกาศพระศาสนาต้องประกาศพระศาสนาให้แจ่มแจ้งแก่เล่าพระศาสนาคืออะไรคืออายสัจธรรมทั้งสี่ เราประกาศสัจธรรมทั้งสี่ให้แจ้งประจักในจิตในใจของเรานี่เรียกว่าพระาศาสนาเจริญจเจริญมีงอกงามจเจริญเปิดเผยสว่างสวัยในจิตในใจของเราเราเอา,าศาสนาที่เราที่ประกาศเราเอา,าศาสนาที่เราประกาศให้แจ้งพระจักในจิตในใจของเราแล้ว รู้จักผลรู้จักวา่าไอู้รได้รับผลของพระาศาสนาแล้วก็เอาพระาศาสนาที่แจ้งประจักษ์แกเรานั่นละประกาศแกแกเรเแกโลกหรือประกาศแกสาในส,สาระศาสษาธรณชนต่อไปจึงเป็นประโยชน์ถ้าหากว่าเราเอาแต่เนี่ความไม่รู้แจ้งเอาแต่ความมืดมนอนทักการ ไปประกาศพระศาสนานี่มัไม่รู้มัไม่รู้แจ้งมืดบนอนทการไปประกาศพระศาสนาได้ยังไงคือเอาความจําไปประกาศเอาความที่จําได้จําได้จําได้เอาไปประกาศเอาความจําไปประกาศไม่ใช่เอาความจริงไปประกาศความจำกับความจริงมันเป็นคนละอย่างเป็นคนละอันเป็นคนละชื่อ ความจำล้วนแล้วแต่เป็นของปลอมส่วนความจริงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นของแท้นี่ให้พากันสนใจค้นให้พบของแท้เข้าจะเป็นประโยชน์ในชีวิตการบวชการเรียนของเราและเอาของแท้ไปประกาศนีเป็นการประกาศพระศาสนานี่พระศาสนามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าวางขวางต่อไป ่าต่อไปนี้ให้พากันนั่งสมาธิทุกทท่านนะนั่งสมาธินั่งศึกษานั่งคดควานั่งิดนั่งอ่านเรามีกองทรรมอยู่แล้วทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เราไม่สนใจศึกษากองทรรมของเราทรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้รู้แล้วเห็นแล้วกิเลสข,ของพระพุทธเจ้าตายทรรมนั่นมีอยู่ในเรานี่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ได้บกพร่อง ยังให้พากันสนใจศึกษาสิ่งที่เรามีอยู่นี่ล่ละให้มากให้ยิ่งสิ่งที่เรามีอยู่นี่ละจะเป็นประโยชน์แก่เราถ้าหากว่าเราไม่ศึกษาไม่สนใจสิ่งที่เรามีอยู่นี่ละจะไม่เป็นประโยชน์แก่เราเลยในเมื่อสิ่งที่มีอยู่ในเรายังไม่เป็นประโยชน์แก่เราแล้วสิ่งภายนอกจะเป็นประโยชน์แก่เราอย่างไร